เดินหน้าปฏิรูป
กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการช่วงคนไทยหัวใจอาสาจะพาคุณผู้ชมไปกันที่ชุมชนตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ชุมชนที่นี่มีข้อจำกัดในการใช้สาธารณูปโภคค่ะ อย่างเช่นน้ำประปาแล้วก็ไฟฟ้า จึงทำให้สิ่งนี้เป็นปัจจัยหลักที่ผลักดันให้คนในชุมชนเขารวมกลุ่มกัน ในชื่อเครือข่ายรวมใจตามรอยพ่อค่ะ เพื่อที่จะพึ่งพาตนเองได้นะคะ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ใช้พลังงานหมุนเวียนจากพลังงานแสงอาทิตย์และก๊าซชีวภาพค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ชุมชนป่าเด็งค่ะนำพลังงานหมุนเวียนมาสร้างผลิตภัณฑ์ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตรได้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ช่วงคนไทยหัวใจอาสา ในพื้นที่ชุมชนตำบลป่าเด็ง พื้นที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นป่าดงดิบ มีภูเขาและต้นไม้ที่สมบูรณ์ครับ ทำให้เครื่องอำนวยความสะดวกอย่างพลังงานไฟฟ้าเข้าไม่ถึง คนในชุมชนจึงได้หันมาพัฒนาตนเองด้วยการสร้างแผงโซลาร์เซลล์ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ โดยมีคุณโกศลแสงทองเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเครือข่ายรวมใจตามรอยพ่อ เครือข่ายชุมชนที่เกิดจากการรวมตัวของชาวบ้าน ได้ใช้พลังงานทดแทนจากพลังงานแสงอาทิตย์และก๊าซชีวภาพ และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งนำมาประกอบอาชีพเลี้ยงโคนม และทำเกษตรผสมผสาน ด้วยการปลูกมะนาว ทุเรียน ขนุนและยางพารานำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต จนทำให้ในทุกวันนี้ชาวบ้านในพื้นที่ได้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองได้ดียิ่งขึ้นครับ
ในเรื่องของการใช้ไฟฟ้า เพราะไม่มีไฟฟ้าใช้หลายร้อยครอบครัวเนี่ย เราช่วยได้ในเรื่องของแก้เบื้องต้น คือแก้ให้มีแสงสว่าง ให้มีพัดลมใช้ ให้มีทีวีดู ตอนนี้บางบ้านก็เริ่มมีตู้เย็น เริ่มมีเครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามสร้างให้สร้างให้มี ส่วนส่วนเรื่องเรื่องของลดรายจ่ายที่เราทำได้สิบปีเนี่ย คือแผนสิบปีแรกเนี่ยเราทำลดรายจ่าย อีกสิบปีหลังเนี่ยตั้งแต่ปีหกหนึ่งมาเนี่ยเรามาทำเรื่องการสร้างรายได้ ตัวแรกที่ทำก็คือทำเรื่องแป้งกล้วยก่อน ตัวที่สองเนี่ยมาทำทำเห็ด ตอนนี้กำลังสร้างโรงเห็ดกันอยู่ แล้วการการพึ่งตนเองที่นี่ค่อนข้าง ค่อนข้างอยู่ได้ ทางทางพลังงานจังหวัดก็ไปคุยกับเอออะไรนะเรือนจำกลางสมุทรสงคราม
ก็เดิมทีก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ หมู่บ้านก็จะไม่มีไฟฟ้าใช้ก็ใช้ จากตะเกียงใช้เทียนเป็นแสงสว่าง ต่อมาก็เริ่มเริ่มพัฒนาเริ่มพัฒนาเรื่องแผงโซลาร์เซลล์จากที่ไม่มีไฟใช้ ก็สามารถแปลงเป็นใช้เครื่องซักผ้าได้ ดูทีวีได้ มีตู้เย็นก็ประหยัดทั้งค่าน้ำมันทั้งอะไรค่าไฟฟ้าก็ไม่ต้องจ่ายคือเรารวมรวมกลุ่มกันมาเนี่ยสิบปีตั้งแต่ปีห้าสิบ ก็เริ่มเริ่มทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเริ่มทำอะไรพวกนี้ ก็เลยก็ได้ ได้โครงการได้ก็นึกถึงถึง เรื่องเดินเดินตามรอยพ่อก็เรื่องเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอย่างอย่างบ้านที่ที่บ้านทุกครัวเรือนของเครือข่ายเนี่ยจะมีบ่อแก๊สบ่อแก๊สเนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดี อ่าเพราะในในบ่อแก๊สเนี่ยมันจะมีทุกอย่างรวมในนั้นมี ธาตุอาหารทุกทุกตัวไม่ว่าจะเป็น น้ำซาวข้าว เศษอาหารมีข้าวมีกระดูกสัตว์อะไรมันมันจะเป็น คือมันจะเป็นปุ๋ยในตัว โดยโดยที่เราหมักไว้ในบ่อแก๊สเราก็เอาน้ำล้นจากบ่อแก๊สเนี่ยเอาไปใช้รดผักรดอะไร ก็ได้ความเจริญงอกงามเราก็ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ย
ด้วยการใช้หลักปรัชญาความพอเพียงในการดำเนินชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ชุมชนตำบลป่าเด็ง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีนั้น พวกเขาได้ต่อยอดแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ได้แก่กล้วยน้ำว้า ซึ่งมีผลผลิตกว่า สามพัน ตันต่อปี จากพื้นที่ทั้งหมด สองพันห้าร้อย ไร่ แปรรูปผลผลิตกล้วยน้ำว้าดิบให้กลายเป็นแป้ง โดยใช้โรงอบพาราโบลาพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ อาหารและขนมหวาน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนครับ
ผมผมผมเริ่มจากที่ว่าเห็นว่าที่ประเด็งเนี่ยมีการปลูกกล้วยเยอะนะผมก็มามองว่าการขายพืชสดเนี่ยมันก็คือได้เงินระดับหนึ่งแล้วเหมือนกับมันต้องขึ้นอยู่กับพ่อค้าคนกลางอย่างเดียว เขาว่าทำไมเราไม่ไม่พยายามที่จะสร้างอะไรที่เรากำหนดราคาเองได้บ้าง ก็เลยมาคิดว่าถ้างั้น ถ้าเอากล้วยมาแปรรูปเนี่ย ผมว่ามาถ้าไปไกลกว่าการที่เอากล้วยทอดกล้วยฉาบเนี่ยมันต้องทำเป็นแป้งก่อนก็เลยเริ่มครับเริ่มจากตัวเองนี่แหละหาความรู้หา อะไรมาแล้วก็มาทำพาราโบลาเล็กๆเพื่ออบให้มันเป็นอยู่ในแสงอาทิตย์นะเราได้แป้งละเราก็ได้ผลิตภัณฑ์ละ ก็เลยเริ่มมาเริ่มที่เริ่มจากเบรกก่อนเมื่อก่อนนี้ต้องไปซื้อขนมปังอะไรมาต้อนรับคณะที่มาดูงานนะครับเราก็อย่างนั้นให้แม่ครัวให้ทีมผู้หญิงเนี่ย ฝึกทำเบเกอรี่ให้เป็นแล้วก็เอาเบเกอรี่เนี่ย มาส่งให้กับเครือข่ายคือส่งขายให้เรานี่แหละเมื่อตอนปลายปีที่แล้วเนี่ยเราทำพาราโบลาไปได้ห้าตัว แต่ขนาดใหญ่ขึ้นคือสองคูณสองเมตรแล้วก็ วางไว้ตามจุดต่างๆที่ที่เขาทำทำ ทำเรื่องแป้งกล้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมเริ่มที่จะขายไกลขึ้น คือคือผลิตภัณฑ์มันสดเนี่ยมันไปได้ไม่ไกลเนาะมันอยู่ได้ไม่หลายวันแต่พอเป็นขนมที่มันเอ่อที่มันแห้งแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็ยังส่งมันแล้วมันขายในทางออนไลน์ได้เราก็จดวิสาหกิจชุมชนมาหลายปีแล้ว ก็ก็จำหน่ายจำหน่ายของพวกนี้ด้วยประมาณนั้นครับ
ตอนแรกๆเนี่ยเราจะคัดจากกล้วยตีนเต่าก่อนค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเลือกกล้วยที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขายังขายไม่ได้เลยนะคะ เราก็สามารถเอาไปทำได้เลยค่ะ เมื่อก่อนยังมีโรงอบเล็กทีนี้โรงอบเราเยอะแล้ว แล้วก็ใหญ่ขึ้นนะคะ เราก็จะรองรับกล้วยได้ได้เป็นตันเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะอบประมาณสองแดดค่ะ จนให้เขากรอบเลยค่ะ เราค่อยเป็นนำไปเข้าเครื่องปั่น ปั่นแล้วร่อนให้เป็นแป้งค่ะ ให้เป็นผงแป้งเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาผงแป้งนี้สามารถไปทำเบเกอรี่ หรือเอาไปทานเพื่อรักษากระเพาะอะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ ด้วยถ้าเรายิ่งทำแห้งมันก็อยู่ได้นานขึ้นนะคะ ก็แล้วก็ด้วยอุณหภูมิที่เก็บรักษาค่ะ ไม่ได้มีความชื้นมากเกินไปไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะอยู่ได้นานขึ้น สมาชิกก็ตอนนี้ก็คือประมาณสองร้อยค่ะ หกสิบ หกสิบกว่าหลังคาเรือน ทำเป็นขนมเค้ก เป็นถ้าเป็นเก็บได้นาน แล้วเราส่งขายทางเพจด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นพวกทองม้วนจากแป้งกล้วย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็คือจะแปรรูปแล้วก็เก็บได้นานไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ขายออนไลน์ได้ ขายทางไกลได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ตัวใหม่ก็คือทำทองม้วน แต่ถ้าตัวที่ทำเป็นเบเกอรี่ เป็นเบรกคนมาดูงานเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นขนมต่างๆ ที่เป็นขนมเค้ก เป็นบราวนี่ เป็นเนื้อทิฟฟอนอะไรเงี้ยค่ะ จุดเด่นของสินค้าคือคนที่แพ้กลูเตนทานได้ แล้วก็ตัวเขาคือใช้พลังงานทดแทนครบวงจร ตั้งแต่ปลูกก็ยังจะเป็นแปลงปลูกก็แปลงปลูกก็คือยังเป็นปลอดสาร แล้วก็มาแทน แล้วก็ใช้พลังงานทดแทนทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือจุดเด่นของของตัวของตัวแป้ง
คุณผู้ชมครับ การแปรรูปกล้วยน้ำว้าด้วยโรงอบพาราโบลาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเครือข่ายรวมใจตามรอยพ่อ ถือว่าเป็นการใช้พลังงานหมุนเวียนในทุกขั้นตอน ช่วยให้สมาชิกมีทักษะด้านการเป็นผู้ประกอบการที่ได้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์อย่างแท้จริงครับ และเชื่อมั่นว่าสมาชิกทุกคนนั้นมีทักษะมีองค์ความรู้ที่จะพัฒนาวัตถุดิบทางการเกษตรของตนเอง และสามารถผลิตสินค้าใหม่ๆที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นครับซึ่งนั่นจะนำไปสู่รายได้ที่เพิ่มมากขึ้นตามมาอีกด้วยครับ และจะเป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆในด้านการใช้พลังงานทดแทนจากพลังงานแสงอาทิตย์ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
คือพระองค์ท่านเนี่ยสอนสอนให้เรา ไม่ได้สอนให้เราประหยัดหรอกนะ สอนให้เรารู้จักตัวเองมากกว่า ว่าเราเราเราอยู่ในสถานะไหนเรายืนเราอยู่ตรงไหน แล้วเราจะเอาสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเข้ามา ปรับใช้กับตัวเองยังไงให้เราเนี่ยพึ่งตนเองได้เมื่อไหร่เราพึ่งตนเองได้เมื่อนั้นแปลว่าเราสร้างความมั่นคงให้กับ ครอบครัวเรา ให้กับประเทศชาติของเรา เพราะฉะนั้นความมั่นคงที่ผมพูดถึงเนี่ยหนึ่งความมั่นคงเรื่องพลังงานเพราะเราเราค่อนข้างจะรู้สึกว่าพลังงานบ้านเราเนี่ยมันต้องมีความมั่นคงนะ ความมั่นคงเรื่องอาหาร ทั้งสองอย่างมันเกิดความมั่นคงแล้วมันจะนำไปสู่เรื่องความมั่นคงของสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นพอพอเราไม่ไปเบียดเบียนสิ่งแวดล้อมซะเราพึ่งตัวเองได้ทั้งสองอย่างเนี่ยมันมีความมั่นคงทั้งสองอย่างมันจะนำไปสู่เรื่องของ ความมั่นคงของสิ่งแวดล้อมอันนี้คือความเชื่อส่วนตัวที่คิดว่าพระองค์ท่านที่สั่งสอนเราไว้เนี่ยน่าจะให้เรารู้จักประมาณตัวเองมากกว่า คนเราต้องมีความความเชื่อมั่นนะความความเชื่อมั่นเนี่ยมันจะทำให้สู่คนเรานี้มีมีเป้าหมาย มันต้องเริ่มที่ตัวเราต้องเชื่อมั่นอะไรก่อนให้ได้ก่อน พอเราเชื่อมั่นได้ก่อนแล้วเราก็ตั้งใจทำเนี่ยมันได้แน่นอนครับมันทำได้แน่นอนแล้วนะขอให้ทุกคนเชื่อมั่นเถอะครับว่าแนวทางในการพึ่งตนเองเนี่ยมันเป็นแนวทางที่จะนำไปสู่ ความสุขแนวทางที่จะนำไปสู่ความมั่นคง ครับ
คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้เครือข่ายรวมใจตามรอยพ่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในชุมชนป่าเด็งให้มีพลังงานหมุนเวียนไว้ใช้ทุกครัวเรือนนะคะทั้งทั้งที่ที่นี่เป็นพื้นที่ห่างไกลแต่ว่าสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้มีความมั่นคงทางด้านพลังงานมีความมั่นคงทางด้านอาหารจนมีหลายๆหน่วยงานค่ะเข้ามาศึกษาดูงานและตอนนี้เครือข่ายรวมใจตามรอยพ่อก็ได้รับการยกย่องให้เป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆนะคะในการที่เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมอีกด้วยค่ะและทั้งหมดก็คือเรื่องราวดีๆในรายการเดินหน้าปฏิรูปวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้อีกครั้งสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป